สวัสดีครับ อี พี นี้จะมาคุยกันในเรื่อง สี่ วิธีกำจัดนิสัยการเป็นคนยอมแพ้ง่ายของคุณกันนะครับ ถ้าคุณรู้สึกเบื่อตัวเองในการเป็นคนที่มักจะล้มเลิกเป้าหมาย ไม่พยายามในการที่จะรักษาความสัมพันธ์ ไม่มุ่งมั่นในการทำงาน หรือแม้แต่คุณเพิ่งจะรู้สึกตัวเองว่ายังมีความหวังที่จะไล่ล่าความฝันต่อไป หลังจากที่คุณยอมแพ้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับ มันก็เป็นสัญญาณเชิงบวกว่าคุณกำลังจะพลิกชีวิตไปในทางที่ดี นั่นก็เพราะว่าขั้นตอนแรกในการกำจัดพฤติกรรมที่ไม่ดีก็คือการยอมรับว่าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ การกำจัดนิสัยยอมแพ้อะไรง่ายๆ แล้วก็ทำสิ่งที่คุณต้องการให้สำเร็จนั้น ต้องการความมั่นใจในตัวเอง รวมถึงความสามารถในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะครับ คุณต้องเปลี่ยนจากทัศนคติที่ว่า ฉันไม่สามารถที่จะกำจัดนิสัยชอบยอมแพ้นี้ได้ ไปสู่ทัศนคติใหม่ที่ว่า นิสัยที่ไม่ดีทุกอย่างสามารถถูกแทนที่ด้วยทัศนคติที่ดีกว่าเดิม เนื้อหาใน อี พี นี้จะตัดมาจากหนังสือ Ebook ที่ชื่อคิดแบบนี้ไม่มีวันแพ้ ที่เรียบเรียงโดยผมสุระนนท์ประดิษฐ์ แอดมินของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับ ถ้าใครสนใจจะอ่าน Ebook ฉบับเต็ม ที่นอกจากจะได้พลังที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นแล้ว ยังเป็นการสนับสนุนช่องนี้ด้วย ผมก็จะใส่ลิงก์สำหรับซื้อ Ebook เอาไว้ในคำอธิบายคลิปนี้นะครับสำหรับท่านที่เป็นสมาชิกช่องนี้ใน YouTube อยู่แล้วตอนนี้ Ebook เล่มนี้ก็จะรวมอยู่ในโฟลเดอร์สำหรับสมาชิกอยู่แล้วสามารถที่จะอ่านได้เลยนะครับ ข้อหนึ่ง ค้นหาสาเหตุที่ทำให้คุณยอมแพ้ หลีกเลี่ยงการล้มเลิกในเวลาที่ไม่ควรเลิก ทำไมถึงอยากล้มเลิก อะไรทำให้คุณอยากยอมแพ้ การค้นหาคำตอบที่เป็นความจริงที่สุดสำหรับคำถามเหล่านี้ และจัดการกับคำตอบเหล่านั้น สามารถช่วยให้คุณทำตามเป้าหมายต่อไป และก็ป้องกันไม่ให้คุณล้มเลิกง่ายๆอีก เมื่อคุณถามคำถามตัวเองด้วยคำถามเหล่านี้ คุณอาจจะรู้สึกประหลาดใจกับเหตุผลที่ทำให้คุณอยากจะเลิกทำอะไรสักอย่าง คุณอาจจะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานอย่างเผ็ดร้อนเกี่ยวกับโครงการที่คุณกำลังทำอยู่ บางทีคุณอาจจะไม่เห็นด้วยกับขั้นตอนงานที่ต้องทำ และรู้สึกว่าการเดินออกมาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ แต่ว่าอย่างไรก็ตามหากคุณมองอย่างเป็นกลาง และก็มีความคิดที่ชัดเจน การล้มเหลวในการหาข้อตกลงวิธีการทำงานร่วมกันหรือว่าความเครียดที่เกิดจากการโต้เถียง เป็นเหตุผลที่แท้จริงในการเลิกทำกันแน่ สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถที่จะทำได้ เมื่อคุณรู้สึกอยากจะยอมแพ้ ไม่ทำต่อหลังจากการโต้เถียง ก็คือการให้เวลาตัวเองได้หายใจ และทบทวนความขัดแย้ง เมื่อคุณใจเย็นพอที่จะคิดอย่างเป็นกลาง วิธีนี้จะช่วยให้คุณไม่ต้องทำสิ่งที่อาจจะกลายเป็นความผิดพลาดที่เลวร้ายที่สุดในภายหลัง ข้อสอง อย่าลืมหยุดและไตร่ตรองว่าทำไมคุณถึงทำในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้เพื่อที่คุณจะได้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง สาเหตุหลักที่ทำให้การล้มเลิกกลายเป็นนิสัยก็คือการที่คุณปล่อยให้ความรู้สึกของคุณเข้ามาขัดขวางการตัดสินใจที่ถูกต้อง อย่างเช่นเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างยุติธรรม หรือเมื่อคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีแรงที่จะยื้อกับความสัมพันธ์ของคุณต่อไป คุณไม่ได้จดจำความสำคัญหรือว่าคุณค่าของสิ่งที่คุณกำลังทำ อย่างไรก็ตามหากคุณปฏิเสธที่จะให้อารมณ์มารบกวนการทำงาน รบกวนการใช้ชีวิต หรือว่ารบกวนการตัดสินใจของคุณ คุณจะสามารถคิดอย่างเป็นกลาง และก็ตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง นึกถึงสิ่งนั้นในครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกอยากจะเลิก แทนที่จะเริ่มยอมแพ้ในการเริ่มโครงการใหม่ หรือว่ายอมแพ้ในการศึกษาต่อปริญญา ให้หยุดและก็ไตร่ตรองถึงเหตุผลแรกของคุณในการมีส่วนร่วมในงานหรือว่าในสาขาวิชานั้นตั้งแต่แรก โดยทั่วไปแล้ว เหตุผลที่คุณเริ่มต้นนั้น ดีพอที่จะทำให้คุณทำต่อไปได้ เพราะว่าถ้ามันไม่ดีพอคุณก็คงไม่เริ่มทำมันตั้งแต่แรก ข้อสาม ล้อมรอบตัวคุณด้วยผู้คนที่ปรับตัวเก่ง เพื่อให้คุณรับอุปนิสัยเชิงบวกจากพวกเขาได้ การล้อมรอบตัวคุณด้วยคนที่มีความตั้งใจแน่วแน่ที่ไม่เคยยอมแพ้ จะกระตุ้นให้คุณเป็นเหมือนพวกเขามากขึ้น และนี่เป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการกำจัดนิสัยชอบยอมแพ้ง่ายๆของคุณ ถ้าคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับคนขี้บ่นและคนที่ไม่เคยยึดติดกับเป้าหมายของตัวเอง คุณก็จะได้เรียนรู้นิสัยของพวกเขา และถือว่าการยอมแพ้เป็นเรื่องปกติธรรมดา ข้อสี่ เข้าใจว่าการหยุดและพักผ่อนเป็นสิ่งที่จำเป็น แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นคนที่ยอมแพ้ อย่าประมาทพลังของการหยุดงานชั่วคราวและพักผ่อนในเวลาที่ควรจะพัก นิสัยการยอมแพ้ของคุณอาจจะมาจากการที่คุณทำงานล่วงเวลามากเกินไป หรือว่าคุณทุ่มเทเวลา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปให้กับการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ จนทำให้ไม่สามารถที่จะทำอะไรช้าลง แล้วก็คุณไม่สามารถที่จะผ่อนคลายได้ การทำงานหนักเกินไป แล้วก็ไม่ให้เวลาพักผ่อนที่เพียงพอกับตัวเอง มันบังคับจิตใจของคุณให้คิดว่าคุณได้ทำทุกอย่างที่ทำได้แล้ว และทางเลือกเดียวที่คุณมีอยู่ก็คือการยอมแพ้ อาการนี้ใกล้เคียงกับภาวะหมดไฟหรือที่เรียกว่าเบิร์นเอาท์ที่มันจะเกิดขึ้นเมื่อคุณทำงานหนักอย่างต่อเนื่องนานเกินไป ตัดขาดจากสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่สัก สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็ให้เวลาตัวเองพักผ่อน แล้วก็เติมพลังให้เพียงพอ ถึงเวลาวันหยุดก็ใช้เวลาหยุดให้เต็มที่เป็นระยะ พักผ่อนแบบลืมงานไปเลยสักช่วงหนึ่ง ใช้เวลากับตัวเองหรือว่าครอบครัวและคนที่คุณรักให้เต็มที่ หากคุณทำเช่นนั้น คุณก็จะทึ่งกับระดับผลผลิตของคุณในครั้งต่อไปที่คุณกลับมาทำงานต่อ ที่สำคัญ โปรดทราบว่าการพักผ่อนชั่วคราวเพื่อที่จะฟื้นพลังของคุณนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นคนล้มเลิกง่ายนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และคุณผู้ฟังสามารถที่จะมีส่วนร่วมกับช่องนี้ได้ สี่ วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือรับบทความหรือว่าสคริปต์เนื้อหาของ อี พี นี้ไปอ่านได้ฟรีในรูปแบบของไฟล์ PDF นะครับ คุณผู้ฟังทุกท่านสามารถที่จะแจ้งขอบทความไปอ่านได้ท่านละ หนึ่งถึงสาม อี พี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ยกเว้น อี พี ที่เป็น Ebook หรือว่าเป็นหนังสือเสียงนะครับ โดยแจ้งหมายเลข อี พี ที่ต้องการไปได้ที่ Line at unlimited mindset โดยหมายเลข อี พี จะอยู่ที่ท้ายคลิปแต่ละคลิปนะครับ หรือไม่ก็วิธีที่สอง สามารถที่จะสมัครสมาชิกช่องเพื่อที่จะอ่านบทความหรือสคริปต์เนื้อหาในช่องนี้ให้ครบทุก อี พี ตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง จนถึง อี พี ปัจจุบัน แล้วก็ชมคลิปพิเศษที่ดูได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะครับ โดยสมัครได้ที่เมนูหน้าแรกของช่องเลยนะครับ หรือว่าวิธีที่สาม สามารถที่จะซื้อหนังสือพัฒนาตัวเองผลงานแปลของแอดมินช่องนี้ คุณผู้ฟังท่านใดที่ชอบอ่านหนังสือเล่มกระดาษก็สามารถที่จะให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องนี้ได้ ด้วยการซื้อหนังสือผลงานของแอดมินนะครับ ดูลิงก์ซื้อหนังสือได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับ หรือว่าจะสอบถามทางไลน์ก็ได้เช่นกัน แล้วก็วิธีที่สี่ สามารถที่จะสมัครสมาชิกแบบเหมาจ่ายรายปี เพื่อที่จะอ่านบทความ Ebook ที่เป็นเนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของทุกคลิปในช่องนี้ ในราคาปีละ แปดร้อย บาทนะครับ จะได้อ่านบทความรวมถึง Ebook ของทุก อี พี ย้อนหลังตั้งแต่คลิปที่หนึ่งมาเลยนะครับ จนถึงคลิปปัจจุบัน แล้วก็ที่จะทำคลิปและทำ Ebook ต่อไปข้างหน้าอีกเป็นเวลา หนึ่ง ปีเต็มนับจากวันที่สมัครนะครับ สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่ Line at unlimited mindset นะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset ได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ